สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับบนช่องกิตติคนคำนวณนะครับผมคลิปนี้ จะมาจุด แบ่งปันจุดสังเกต หวยวันจันทร์ไม่ใช่สิหวยวันที่1กันยายนนะครับ คือที่อยู่ตรงหน้าเนี้ยผมเคยแบ่งปันไปแล้วเนาะในหัวข้ออื่นๆเนาะ นะครับอันนี้เพิ่งจับสังเกตเห็นนะครับก็เลยจะนำมาเล่าสู่กันฟัง เป็นหวยวันที่1กันยายน12ปีย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี53เลยนะ จนถึงล่าสุดปี64นะครับ เป็นข้อมูลที่ผม เพิ่งสังเกตเห็นนะครับก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามา จุดสังเกตนี้มันเพิ่งเดินดีนะครับตั้งแต่ปี59นะครับ ดูหลักแสนรางวัลที่1นะครับอันนี้รางวัลที่1นะสีน้ำเงิน ส่วนสีแดงคือเลขท้าย2ตัวนะครับ วิธีการของผมมีแค่นี้ครับคือเอาแค่รางวัลที่1กับเลขท้าย2ตัวพอ นะครับถ้าจะเอาเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวมาด้วยยุ่งเหยิงกันใหญ่เลยนะ ดูนะครับตั้งต้นด้วยเลข6มาดูผลในปีถัดมานะครับ65ครับ เด่นนะ เด่นล่างนะครับเลขตัวเดียวเองนะครับ ปี60นะครับ เลข1อยู่หลักแสนนะ มาดูผล ในปี61ครับ510 10ล่างแล้วก็10บนนะครับ ทีนี้ปี61นะครับ ตั้งต้นด้วยเลข7นะครับเลข7อยู่หลักแสนเนาะรางวัลที่1มาดูผลในปี62ครับ787เด่น2หลักเลยนะเป็นเลขหามนะครับ หามหลัก10หามหลักหน่วยกับหลักร้อยบนนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเลข7เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับปี62มาดูผลในปี63นะครับ997เป็นยังไงล่ะ ปี63ครับ หลักแสนคือเลข9นะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข9มาดูผลปี64ล่าสุดนะครับ79นะครับเด่นล่างสิหน่วยล่างนะครับ เพราะฉะนั้น แล้ว1ครับ จะบนหรือ จะล่าง มาดูกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางก็พอ เอาตรงๆนะ วิธีการใช้งานในหวยฮานอยของผม ผมใช้วิธีการเนี้ยนะครับ รูดทั้งบนทั้งล่างรูด19ประตูทั้งบนทั้งล่าง ก็เป็น38ชุดนะเนาะ ข้างล่างก็19ข้างบนก็19ก็เป็น38ในกรณีที่จ่ายเต็มนะ ถ้าเป็นเลขอันหรือจ่ายไม่เต็มนี่ก็ ถึงถูกก็ไม่ได้กำไรนะครับเนาะ เพราะฉะนั้น อีกตัวช่วยหนึ่งก็คือเลขดับนะครับ เดินดีมากี่ปีแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 ปีแล้ว มาดูผลปีที่7นะครับเลข1จะมาไหม ก่อนหน้านี้เนาะ ย้อนขึ้นไปสิ0ก็ไม่มี8 8นี่ไง5ไม่มี3เด่นนะ7เด่นโอ้3มีแค่2รอบเองที่ไม่มีเนาะปี58มาปี59เนี่ย ไม่มีครับไม่มี0เนาะ แล้วก็ปี56มาปี57ไม่มีเลข5นะครับ มีแค่2รอบเอง แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ครบอยู่นะ3 7 3อ่ะโอเค อย่างที่บอกไว้นะครับ ถ้ารูด19ประตูมันลงทุนเยอะก็หาเลขดับมาตัดออกเนาะสมมติว่าจะรูด1เนาะ10ถึง19นะครับแล้วก็ สลับกลับด้วยแล้วก็จะเป็น01 21 31ด้วยอยู่หลัก10แล้วไปอยู่หลักหน่วยด้วยนะครับก็19ประตู19ประตูทีนี้เลขดับนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้คลิปหวยมันพฤหัสบดีเนาะผมบอกว่า เลข7จะดับล่างเนาะส่วนเลขล่างนี่ก็ตัดเลข7ออก17กับ71ก็ตัดออกก็ประหยัดไปเยอะนะครับผม โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ